สวัสดีครับผม สวัสดียามดึกนะครับ วันที่ สิบสาม Lucky Number นะครับผมเดือนหกนะครับ ช่างไก่ ร้านเรื่องของผม Mr Kai Barber นะครับ ได้กาลเวลา กินข้าวครับผม วันนี้มากินข้าวกับอย่างดูครับผม แหม นี่ครับผม เนี่ยครับ มันคืออะไร มันคืออะไร น้ำพริกนะครับ
ครั้งที่แล้วเลือกตั้งเขตสองใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็
พริกน้ำปู นะครับผม สุดยอดครับ
ได้ แต่ นี้ต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วบัตรเลือกตั้งใบเดียว
นี่ครับ เดี๋ยว นะครับ
ครั้งนี้บัตรเลือกตั้งสองใบ
ผักกับ มา
หลายคนเอาบัตรเลือกตั้งใบเดียวเนี่ยมันมีความวุ่นวายกว่าเยอะเลยนะ
เดี๋ยวช่าง ปั้นข้าวเหนียว
เอาคะแนนที่เหลือมาประมวลไป
ปัดเลยครับผม รออะไรครับ สุดยอดครับ นี่ครับ
น่าจะยุ่งยากกว่าครั้งนี้ครั้งนี้บัตรเลือกตั้งมันแยกกันชัดเจน
ดู อ้าว
ปาร์ตี้ลิสต์ก็ปาร์ตี้ลิสต์มันน่าจะเร็วกว่าหรือเปล่าเอาละแน่นอนครับว่า
อือหือ ผักกับครับผม
ไม่สามารถ
อืม
ได้แล้วล่ะเพราะ พรุ่งนี้ครบหนึ่งเดือน
ดูเหมาะขนาดนี้
การเลือกตั้งแล้วล่ะ
ครับผม
พรุ่งนี้ครบหนึ่งเดือนของการเลือกตั้งและ
นี่อันหยอดหยอดมันนะครับ
กกต
งั้นสับปะหลัง
อันนี้ประธานยืนยันด้วยตัวเองนะครับ
นี่ครับคา
ขณะเดียวกันที่น่าสังเกตก็คือว่า
เนี่ย
วันนี้เนี่ยสำนักงานกกตนะครับเขาทำอินโฟกราฟิกขึ้นมานี่
ขาวๆเนี่ยครับผมสุดยอด นะครับ เนี่ย
เป็นอินโฟกราฟิก
ต้นคาครับนี่
ประชา
คาอ่อนๆนะครับ แห้ว อืม
นะคือประเด็นก็คือมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส
มาแข้งขมนะครับ ตามนี้เลยครับแห้ว
คือรู้ว่าขาดคุณสมบัติแต่ยังลงสมัครรับเลือกตั้ง
อืม อืม สุดยอด
มีผลอย่างไรนี่ กกตเขาโพสต์ภาพนี้ฮะ
เนี่ย ดอกคาครับ
ในเฟซบุ๊ก ขาดคุณสมบัติ
นี่ครับดอกคา
แต่คุณยัง
นี่สุดยอดครับ
มีผลอย่างไร
รออะไรแห้ว
นะ
อื
คุกเนี่ยมันหนึ่งถึงยี่สิบปี
ม เหมาะ
ปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน และโทษประหาร
ถั่วครับถั่วฝักยาวครับ
ยี่สิบปีฮะ
แห้ว
คือถ้ามันไม่มีวาระอะไรเนี่ยไอ้
สุดยอดครับผม ฝีมือ
ที่คุณจะให้ข้อมูลโดยตรง
ปลาเท่าครับ
แต่เขาโพสต์
ฝีมือปลาเท่ากับแม่เท่าเนาะ ขอบคุณครับสำหรับเมนูนี้ครับผมโอเคครับอร่อยครับจวดๆครับผม